วาย
มีตัวอื่นไหมมีตัวอื่นไหม
เฮ้ยเล่นเลยตัวไหนก็ได้พี่เฮ้ยพี่พี่ kuro douji
ไม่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 
เข้ามากู
เอ้ยไปไป ไหนคุณรถอยู่ไหนวะ
มา มากูมากูอยู่
ไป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 
เออมากูมากู เอาละมึงรู้จักนี่เปล่าไอ้สัตว์เขาเรียกว่าอะไรนะพี่ อะไรนะ ลงเขาเรียกว่าเรียกเขาว่าอีกาเขาเรียกว่าอะไรนะ
เชี่ยแล้วเดี๋ยวแม่งก็จะด่ากูอีกมึงเอาตัวเหี้ยอะไรมา
เรียกว่าสุสุรันดี
นี่ตาที่แล้วก็ได้อยู่นะ
เออได้ดิเหี้ยมึงกับกูเลยไม่เกี่ยว นัวเยอะไหมเหี้ยไม่รู้เรื่องเหี้ยเลย อ่ะ กูโดนโรยอีกแล้วใช่ไหม เฮ้ยทำโอ้โหทำไมคนฟาร์มต้องเป็นแรงแพลตินัมด้วย
โอ้
จบแล้ว
จบแล้ว
จบแล้วคิโดมารุกูจบแล้ว
เขาอาจจะเขาอาจจะมีฝีมือก็ได้เขาจะรู้เออ
โอ้ย ไอ้เหี้ยยุบรอบนี้เอ้ยนี่กดกูกดแรงเลยกดธรรมดาวะ
ว่าไง แหลงดิ
อันนี้แรงเหรอ
เจ้าวะ
ไม่รู้ว่ะอย่าลืม ว่าไง
ดูนะดูนะ
อ่าฮะ
<laughs>
นี่แรงปะครับ <laughs> ใหญ่เฮียเฮียสัสสัส
ก็คือถ้าเขาตอบว่าใช่ก็ก็ใช่ เอาไปไหนอะเฮ้ย
เออใช่ก็ใช่อ่ะ ยูโดนดึง แต่ถ้าเขาบอกไม่ใช่ก็คือไม่ใช่
เขาไม่ตอบว่ะ โอ้ไม่ดูหนึ่งโง่โอ้ ทำเสียงหล่อมาเลยเหรอ
อายุไม่ออกนี่มันจะมันจะรวยเหรอวะพี่ไอ้ลูกเต๋าอะออกมาแค่ชิ้นแรกก็ได้
เฮ้ยไม่จำเป็นไม่ไม่จำเป็นไม่จำเป็น
ไม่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 มึงกูจะไม่เกิดเพื่อน มึงแค่ออกมาเฉยๆแล้วก็ขายทิ้งอะไม่ต้องแบบไม่ต้องอัพเป็น item ซับอะออกมาชิ้นเดียว
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
จะได้แชร์เงินไงแชร์ประสบการณ์อะกู จะได้แบบมึงลาคีฟได้กูลาคีฟได้มันได้แบ่งเงินกัน โอ้โหไปแล้วเพื่อนกูไปแล้วไอ้สัส
สักหน่อยไหม สักหน่อยไหมล่ะ
เอาปะล่ะสักหน่อยปะล่ะ
เอามาละ
จะตาย ทีพวกกูห้าว
สักหน่อยไหมล่ะ
ฝีมือไม่มีมีแต่ความห้าวไอ้เหี้ยไม่มีฝีมือไม่มีฝีมือควยเลย
เฮ้ยเขา มึงเขาต้องกลับบ้านเลยมึงคิดดูมึงคิดดู
ไม่ไม่ฝีมือไม่มีเอาความห้าวเข้าสู้ไอ้สัสจะได้
ฝีมือระดับกาก
เออแต่ความห้าวระดับเต็มไว้เหี้ยกูพูดเลย
เอาเอาอีกหน่อยปะล่ะเอาปะล่ะ
ร่างกายอยากปะทะไอ้เหี้ย
เอาอีกหน่อยปะล่ะ เฮ้ยมาวินมีคนไม่เข็ดว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเอาว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเข้ามาเดี๋ยวเข้ามาขอตีนี่ก่อน
ตีลูกตีลูกตีมาดิมามึงมึงมาดิสัตว์
เอาดิเอาดิเอาดิ
มึงมาดิมึงมาดิมึงมาดิ เฮ้ยอย่าโดนดินอย่าโดนดิน ไปตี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 
เหี้ย เฮ้ยคุยเดนมาเลือดดีเลยสัส ความผิดพวกมึงเลยเนี่ยไอ้เหี้ยยัดแม่เฮ้ยเอายุบดึงไปยุบ
เอาปะล่ะมึงเอาปะล่ะ
อุ้ยเหี้ยมีคนมาวะ
อู้ไปแล้วไปแล้วกูไปแล้ว
คือแม่อยากปะทะเหรออยากปะทะเหรอไอ้สัส
ร่างกายอย่าปะทะ
จัด จัดให้
นี่กูวาร์ปคลิปมาเลยแต่
ไอ้เหี้ยเขาเยอะเขาเยอะเขาเยอะ
ไปช่วยเพื่อนลาดารุมะเร็วไม่ทันละ
ได้กูได้
สวย
กูได้กูได้ไอ้เหี้ย
เอาปะล่ะสักหน่อยปะล่ะมาเร็ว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 
ได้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 กูอืมกูเข้าละ
โอ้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 
กูเหยียดแม่งอีกทีนึงโอ้โหยุบเห็นปะ
โอ้ ย
เหี้ยกูเซนมันยิงช้าถ้าเมื่อกี้คีออกนะแบบคีออกแบบคีออกจริงๆนะ
เอ้ โหเกือบแล้วเกือบแล้ว
เออได้ล่วงอ่ะกูพูดเลยไม่
เฮ้ยแต่อย่างน้อยเราก็กดมันกระจุย เฮ้ยโดนดึงกูโดนดึงกูโดนดึงเอาเอามึงมาตายมึงตายดิน้อง
<laughs> เอา <laughs> โอ้ย มึงดึงกูทำไม
มาวิน
เออ
การฆ่าตัวตายรูปแบบใหม่
อะไร ดึงกูทำไม ไม่ได้มองเหี้ยเลยเหี้ยน่าสงสารเลยแบบแปลก
เอาเอาเอาปะล่ะมึงเอาอีกปะล่ะ เอาเอา เอาปะล่ะ
ไอ้เหี้ยยุบเย็นไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเย็นเลยไอ้เหี้ย
สักหน่อยไหม ไม่เกลียดเหรอ
สักหน่อยมาละเออสักหน่อยมาละไอ้สัส
สักหน่อยเย็ดไหม
เหี้ยเหมือนมึงเปรี้ยวอ่ะเหมือนมึงเปรี้ยวอ่ะไอ้สัสเย็นแม่ง
ก็มาดิครับก็มาดี
เอ้ย เหี้ยคงไม่เข้ามาเลยไว้แบบเฮ้ย
ถ้ากูมีเลเวลหกนะ เฮ้ยมีคนมาว่ะเฮ้ยไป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 
เฮ้ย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  เฮ้ยอายุไปเร็ว โอ้ยโอ้
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยได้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 เอาเอาเยี่ยมมือ
แต่มึงโอ้ยไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ยกูกูแตก เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ได้
เฮ้ยมันมันห้ามดึงมึงแต่มันต้องดึงกู
เฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตอนนี้มึงดึงกูมันจะดึงกูดึงมึงไงไอ้เหี้ยไงก็พร้อมเข้าอ่ะไอ้เหี้ยกูโดนมึงโอ้ยสัตว์ไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยกูเหี้ยไปตรงนี้ ยุดแม่งเฮ้ยมานาหมดอายุมันรอไอ้เหี้ยไม่กลับแม่งไรสัตว์บวกแม่งเลยสัตว์
รอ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 ไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับ
เออไม่ต้องกลับบวกแม่ง
เฮ้ยแอบอยู่ในป่าเหรอ
เหี้ยเหี้ยเหี้ยคิโดกูตายไปสัตว์เลย เอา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 
เอาเอาสักหน่อยป่ะเอาสักหน่อยป่ะสักหน่อยป่ะ สักหน่อยป่ะ
กูเปิดหนีเดี๋ยวสักหน่อยปะล่ะ
สักหน่อยป่ะ สักหน่อยป่ะ
ไอ้เหี้ยมันเปิดเราปะวะ
เฮ้ยมันโอ้โหมาวิน โคตร
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยลุงปะทองสองทีอะนะไอ้สัสเหี้ยแม่ง
เหี้ยเป็นกูไม่เล่นแล้ว
ไม่กูขำมันเปิดเราไม่ใช่เหรอเมื่อกี้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
ฆ่าตัวตายรูปแบบใหม่ไง
อ้าวอ้าว อ้าวอ้าวไอ้เหี้ย
เอาเอาไม่เข็ดไงไม่เข็ดไง
ไม่เข็ดเออไม่เข็ดไอ้เหี้ย
ต้อง
ไม่ต้องกินมะม่วงมันก็ล่วงได้แล้วเนี่ยตอนนี้แม่ง
ต้องการเพื่อนต้องการเพื่อน เฮ้ยลุงประท้องลุง
เออลุง
สักหน่อยหน้า
อ่าดึงอีกดึงอีกดึงอีกไอ้เหี้ยไม่เลิกไม่เลิกจริง
ก็ออกรองเท้าอะไรดีวะเนี่ยรองเท้าเกาะแล้วกัน
รอบนี้มัน damage อะไรเยอะวะกายภาพแหละ เว้ยเพื่อนกูมาด้วยเหี้ย
จะเอาซีซีดีไหมวะ
ไม่รู้ว่ะไอ้เหี้ยถ้าซีซีมันก็เยอะนะ
มันมียูกิวะ เฮ้ยกูเอาซีซีดีกว่าวะ
กลัว กูกลัวแม่งอย่างเดียวกลัวแมงเดกีไม่ใช่เหี้ยไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ยเนี่ย
อันนี้ต้านซีซีเออใช่อันนี้ต้านซีซี
<coughs> เปิดปลาหมึกก็ได้เหี้ยช่วยเพื่อนกัน
เออเปิดแล้วเดี๋ยวกูโซนให้
เอ้ย ไอ้เหี้ยในกลางกูตายไปเนี่ยโอ้ไม่ตายสวย เอาดิเฮ้ยเฮ้ย
เอาเอา เอาปะล่ะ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 ลุง
<laughs> เฮ้ยฟิวนึงฟิวนึงไอ้เหี้ยมันไม่เก็บธงอ่ะ
เก็บดิ
เฮ้ยกูมาแล้วพี่กูมาแล้ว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 
ลุง ลุง เอาเอาตายนะลุง
ลุงลุงเหี้ยไอ้ยุบนึงยุบนึงเดี๋ยวกูเดี๋ยวกู
โอ้โจโจลุงลุงลุง
เหี้ยกระถาเชิดแม่งเลย
ลุงลุงตู่ เข้าแม่งเลยเฮียไอสัตว์มาดิมึงมาดิ
เอาเดี๋ยวกูตีเปล่า เอ้ยเอาดิ
ถอยถอย
ไอ้เหี้ยมันจะตายนะอู้เสียดายเหี้ยเอ้ยมันกัดติดดีอ่ะไหวไอ้เหี้ยลุง
ไม่น่าเข้าเลยเมื่อกี้เอ้ยอย่าโดนดึง
ไอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยลุงอะไรของลุงอ่ะ
ตายมึงตายมึงตาย ลุง
อะไรอะไรอะไรลุงลุงทำเหี้ยอะไรโอ้ยสัตว์เอ้ย
บอกเลยเลยล่างโดนกดยับเลย
ไอ้ไอ้เหี้ยมันอยู่ป้อมเราสะอาดเลยไม่มีรอยขีดข่วนเหี้ยเลย
เออ
ควายเอ้ยมาสู้คอมโบพวกกูไม่มีทางไอ้เหี้ย เหี้ยเล่นไม่เก่งไม่รู้เหี้ยแต่กูห้าวไอ้สัส
มากูให้มึงสวย
พอดี
พ่อหนุ่มน้ำใจงาม
อ่ะกูให้มึง ไอ้เหี้ยเพื่อเราไม่เอาบัฟของกูแล้วกันนะ
เฮ้ยทำไรอะ
อืมขโมยบัฟ
ทำไรอะ
เฮ้ยไอ้ฟี่มึงไม่มี damage ไอ้สัส
ไม่เป็นไรนี่ไง damage กูเนี่ยนี่เนี่ย เอาดิเอามาดิ เราเล่นนะ เอามาดิมาดิสัตว์มาดิ
กูมาพี่กูมาพี่กูมา เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรเพื่อนกู
เราเล่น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 
ทำอะไรเพื่อนกูทำอะไรเพื่อนกู ทำอะไรเพื่อนกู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 
เอออะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เหี้ยทำอะไรเพื่อนกูทำอะไรเพื่อนกู
กูนี่แม่งโคตรเท่จริงๆว่ะไอ้สัตว์
เหี้ย คำว่าเปิดอ่ะมีอยู่ในจิตใจไอ้เหี้ยคำว่าเปิดอ่ะมีป่ะ
เอาได้เลยได้เลยมาเลย
เฮ้ยพี่กูมาพี่กูมาพี่กูเฮ้ยไม่เข็ดไม่เข็ดไอ้กูดักไล่ลูกไล่เลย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 
โอ้ไม่เข็ดเหรอไม่เข็ดเหรอ ให้กันป้อมก่อนไม่งั้นป้อมแตก
เฮ้ยเอาดิดาวมาเลยป้อง เฮ้ยไม่เดินมาวะ เว้ย
สักหน่อยเปล่า
แม่งเดินมาในพุ่มถ้ามันเดินมาในพุ่มเมื่อกี้กูจะล่อแม่ง
สักหน่อยโอ้ เฮ้ย
เหี้ยยุบเลือดกูจะหมดไอ้สัส
เฮ้ย
หาเยอะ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 
เนี่ยเนี่ยพุ่มบนเนี่ย
เฮ้ยเหี้ย
โอ้โหแม่งเห็นอีกไอ้เหี้ย
โอ้มันยิงโดนดิเหี้ย
มาดิสัตว์มามา มาเลย
โอ้ยสัตว์เอ้ยมึงรีบไปไหนวะยันแม่งขอยิงหน่อยดิเหี้ย
โอ้โห ถอยก่อนถอยก่อนเร็วถอยก่อนเร็ว
ว้าย โอ้ยเผ็ดแล้วเผ็ด
ไปเลยไปเลยไปเลย
อายุ
เฮ้ยไป
อายุ
ว้า อู้
กูเตือนมึงแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยเพื่อนกูมาแล้วไอ้ตัดมาเด็ก
อย่างน้อยก็ซื้อเวลาให้เพื่อนวะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ลุง
เอาดิเย็ดแม่งตายสัตว์
เรียบร้อย
เว้ยทำอะไรเพื่อนกูทำอะไรไว้
แตก
ฮะมึงทำอะไรเพื่อนกูไว้
แตกสาม
ทำอะไรเพื่อนกูไว้เฮ้ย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 
เรียบร้อยแตกสี่แตกสี่แตกสี่ หรือ
เฮียแล้วเฮียแล้วไอ้นี่เฮียแล้วไอ้นี่เฮียจริง
ไอ้เหี้ยเหี้ยแล้ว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 ถอยเร็ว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 เร็วเร็วกว่า
ไอ้นี่เฮียแล้วอ้า กูโดนแช่แข็งโอ้ยเฮีย โอ้กูตายตามเพื่อนกูเลยอ้าวอ้าวอ้าว
ไม่ต้องกลัวไปหน้าคนดี
เฮ้ย ไอ้เหี้ยปากไอ้เหี้ยปากกูทำอะไรอยู่โอ้ปากกูตีป้อมโอเคสุดยอดเพื่อน
มีแค่เราในเสียงดนตรี
เออ
ไปไหนวะ
เหี้ย เห็นพ่อหนุ่มคอนโตแล้วมันวิ่งไอ้เหี้ยไปดูดิ
<laughs> อย่างอื่นก็โตนะไม่ได้แค่คอนะ
เอ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ย
แขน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 
อายุกูมาแล้ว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 
เอาเป้าเอาเป้าเอาเป้าพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มพ่อหนุ่ม
ไอ้ไอ้พี่กูมากูมากูมา
ไอ้ควายไอ้ควายกูไม่กูไม่เปิดตรงหญ้าหรอกไอ้โง่
ไอ้พี่กูมายื้อเลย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  ถึงถึงถึงตัวแล้วถึงตัวถึงตัวถึงตัว
ไม่มีหญ้าไม่มีหญ้ามึงทำอะไรได้อะ
ถึงตัวแล้วเอาเลย เฮ้ยไอ้เหี้ยเนี่ยเด็กแม่งฆ่ากูเมื่อกี้ไอ้เหี้ยแม่ง
เอาดิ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 
จำมันได้ จำมันได้ไอ้เหี้ยภาพจำยังชัดเจน
พ่อหนุ่มพ่อหนุ่ม เฮ้ยมึงเป็นอะไรวะเฮ้ย
เหี้ยมันยิงโดนยากโดนเย็นอย่างไวะไอ้สัส
หน้ากากหลุดหรอกมึงอะ
เคยตายป่ะไอ้เหี้ย
แตก
มึงเคยเฮ้ยเหี้ยกูโดนป้อมยิง
หน้ากากเมงเลกิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กลับบ้านไม่ได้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 ว้า
ถอด หน้ากาก โอ้ยอมเลยยอมเลยยอมเลย
เหี้ยตายเลย
โอ้ จบแล้ว มาวินมาวิน
เหี้ยชนะแล้ว
มาวิน
อะไร
หน้ากากเมงเลกิถอดหน้ากาก
เหี้ยเหี้ยมันไม่ต้องถอดหรอกเหี้ยมันลงไปนอนกับพื้น เย้ยสัส